สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว เข้าไปใน ไอ ดี ไลน์ หรือโทรหาก็ได้นะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ หกเหรียญ คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการให้ทานนะคะ การบริจาคทานนะคะ ใจบุญใจกุศลนะคะ สามดาบ แต่ก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้านของสุขภาพด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ น่าเป็นเกี่ยวกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ เจ็บคอนะคะ มีเสมหะ รวมทั้งอารมณ์นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับ คำพูดนะคะ อาจจะ ทิ่มแทงจิตใจคนอื่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อารมณ์ต้องใจเย็นๆนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ นะอาจจะเดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะ งานทางด้านชาวต่างชาติต่างภาษาสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะนะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารยังส่งผลดีอยู่นะคะ นะ The Tower ในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับ การใช้รถใช้ถนนนะคะ อุบัติเหตุนะคะ ก็ โดยเฉพาะ คนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่ก็ต้องระวังนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเรียกว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ บางคนกินยาหาหมอก็ได้นะคะนะอาจจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ อาจจะไป ฉีดวัคซีนนะคะ หรือว่า หมออาจจะนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ หรือไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ รวมทั้งบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะในด้านของการงานนะคะ งานทางด้านการทุบการขุดการเจาะการก่อสร้างแพทย์หมอพยาบาลการคนขายประกันนะคะ หรืองานทางด้านประเภท หมอดูก็ได้นะคะยังเรียกว่า งานเยอะนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ หรือหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างก็อาจจะได้รับงานโครงการใหญ่ๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่งานทางด้านประเภทนี้ก็ขอให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ รวมทั้งอารมณ์ความใจร้อนการเงินนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป บางคนนะคะ อาจจะต้องออกจากงานเดิมๆแบบกระทันหันก็ได้นะคะนะคนวันอาทิตย์นะคะนี่หรือบางคนนะคะอาจจะ มีการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยซ่อมแซมร้านค้านะคะต้องรัดเข็มขัดเกี่ยวกับด้านของการเงินด้วยนะคะณส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ต้องระวังอารมณ์คำพูดมีโอกาสที่จะมีปัญหาปากเสียงต้องใจเย็นๆนะคะณส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะจะมีโอกาสพบคนที่ถูกใจนะคะนะเป็นได้ถึงชาวต่างชาติต่างภาษานะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะพอมีแต่ก็ไม่เยอะนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหกสาม สี่นะคะหกสามสี่นะคะต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ Temperance มีดวงเดินทางนะคะชีพจรลงเท้านะคะนะมีโอกาสที่จะงานทางด้านการพูดการคุยนะคะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะส่งผลดีนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะผู้หญิงผิวขาวบางนะคะจะนำความโชคดีมาให้นะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะมีโอกาสที่จะเรียกว่าแจมตลาดได้นะคะหรือบางคนคิดอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆทำธุรกิจใหม่ๆนะคะนะใครว่างงานตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะขอให้ใช้ความเพียรพยายามนะคะหกดาบมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะหกดาบนะคะนะใครที่รอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะความสำเร็จนะคะกำลังจะเรียกว่า เวลานะคะจะคลี่คลายแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะสุขภาพนะคะให้ระวังเกี่ยวกับระบบภูมิแพ้นะคะผื่นคันด้วยนะคะนะระบบทางเดินหายใจไตกับเพาะปัสสาวะนะคะก็ต้องระวังนะคะ นะทางด้านของความรักนะคะคนโสดนะคะ อารมณ์ในช่วงนี้แปรปรวนบางอารมณ์ก็อยากมีคู่บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ ขอให้ใช้ เรียกว่าในช่วงนี้นะคะหันมาดูแลเอาใจใส่กันนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงมีนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข สี่ ศูนย์ หกนะคะสี่ศูนย์หกนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ หนึ่งดาบ คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะ นะเรียกว่าลำแข้งลำขานะคะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องตัดสินใจนะคะนะหนึ่งดาบนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะทุกอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะจะมีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะคะแต่ก็อาจจะเรียกว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะนะหนึ่งถ้วยนะคะอาหารการกินในช่วงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะคะ นะงานทางด้านธุรกิจส่วนตัวนะคะยังเกมตลาดได้อยู่ในช่วงนี้คนวันอังคารกินเยอะนะคะนอนพักผ่อนก็น้อยด้วยนะคะนอนไม่ค่อยจะหลับตื่นเช้านอนดึกดูแลสุขภาพด้วยนะคะอาการวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆปวดหัวไมเกรนความดันนะคะก็ต้องระวังหรือบางคนอาจจะทำงานติดช่วงกลางคืนก็ได้นะคะนะดูแลสุขภาพนะคะนะมีโอกาสที่บางคนคิดอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่นะคะได้อยากได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ นะก็ต้อง ระวังนะคะโทรศัพท์อาจจะตกแตกตกหล่นต้องซ่อมแซมต้องแก้ไขก็ได้ด้วยนะคะนะรวมทั้งบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญานะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องตัดสินใจนะคะ นะในช่วงนี้นะคะถ้าทางด้านของความรักนะคะ ก็ขอให้ระวังเกี่ยวกับทางด้านของความคิดนะคะอย่างไรแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะแต่ก็ การคำพูดที่ขัดแย้งกันก็มีบ้างนะคะ นะบางคนนะคะคิดกังวลใจกลับไปกลับมาคิดเรื่องเก่าๆคิดเรื่องเดิมๆคิดเรื่องซ้ำๆนะคะนะส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะ นะมีโอกาสเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคให้ลาภเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่ง แปดสองนะคะหนึ่งแปดสองนะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ ราชินีดาบ คนวันพุธในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะนะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะนะความคิดนะคะของคนวันพุธในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะมันเหมือนกับว่าไม่ไม่ได้ดั่งใจไปเสียหมดนะคะมีสีถ้วยขึ้นมาเราก็ต้องเผื่อใจบ้างนะคะบางสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะอาจจะอาจจะต้องรอคอยนะคะเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะ นะเดินทางติดช่วงกลางค่ำกลางคืนได้ด้วยนะคะนะตื่นเช้านอนดึกพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะนะระวังเกี่ยวกับปากเสียงนะคะในช่วงนี้นะคะระวังปากเสียง ระวังเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ นะการ การถูกติฉินนินทาการโดนใส่ร้ายการโดนว่าร้ายการโดนแทงข้างหลังนะคะในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์นะคะบางคนมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ กฎหมายนะคะ นะอาจจะ ต้องต้องเรียกเรียกว่าต้องใจเย็นๆนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะความรักในช่วงนี้มันเซ็งๆเบื่อๆนะคะไม่ได้ไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะให้ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะนะปากเสียงนะคะคนวันพุธชอบขุดคุยเรื่องเก่าๆชอบขุดคุยเรื่องเดิมๆมาพูดนะคะมีโอกาสที่จะ การการทะเลาะการขัดแย้งนะคะบางคู่นะคะบางคู่ก็มีโอกาสที่จะต้องพลัดพรากจากคนรักนะคะในในช่วงนี้นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละอำเภออยู่คนละประเทศนะคะ นะก็ ต้องต้องหันมาสนใจกันด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะ ค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะไม่ไม่ถูกอกไม่ถูกใจใครนะคะในช่วงนี้จุกจิกจู้จี้นะคะขี้บ่นด้วยนะคะ นักการเงินนะคะมีแต่รายจ่ายนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะหมดไปกับการซ่อมแซมนะบางคนซ่อมแซมที่อยู่ซ่อมแซมที่อาศัยซ่อมแซมร้านค้าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ กระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนนะคะคุณผู้หญิงก็ประจำเดือนมาไม่เป็นเวลาเวลาระวังอาการจุกเสียด นะคะ การพักผ่อนก็ต้องระวังนะคะปวดกระดูกปวดตามเนื้อตามตัวนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะโชคลาภใน ในช่วงนี้ไม่โดดเด่นนะคะน่าจะได้จากน้ำพักน้ำแรงมากกว่าเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์สี่แปดนะคะ ศูนย์สี่แปดนะคะต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส สองเหรียญการเงินในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสหมุนติ้วเลยนะคะนะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ กดบัตรเครดิตนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารทำสินเชื่อก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะใครที่คิดอยากจะเดินเรื่องเกี่ยวกับการกู้แบงก์นะคะกดบัตรเครดิตก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะมีโอกาสที่จะ ได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะใครที่รอคอยเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะน่าจะได้รับข่าวดีหรือบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ นะอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะธุรกิจส่วนตัวแจมตลาดได้นะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ ห้าถ้วย นะคะพักผ่อนก็น้อยนะคะบางคนนะคะนอน นอนตื่นเช้านอนดึกบางคนอาจจะต้อง มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายหรืออาจจะเดินทางไปร่วมงานงานศพก็ได้นะคะนะสุขภาพก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะอาจจะ หมออาจจะนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้นะคะ ท้องเสียท้องผูกนะคะในช่วงนี้นะคะนะปวดไหล่ปวดบ่านะคะปวดต้นคอนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วบางคู่มีโอกาสที่จะต้องพลัดพรากจากคนรักนะคะจากคนในครอบครัวนะอาจจะด้วย หน้าที่คนอาจจะ ด้วยหน้าที่การงานนะคะอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละอำเภออยู่คนละประเทศก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะบางคนอยู่บ้านเดียวกันก็ทำงานสวนทางกันนะคะสวนทางกันไปสวนทางกันมาเจอหน้ากันก็ อาจจะพูดบางคนนะคะหวาดระแวงคนรักคู่ครองด้วยนะคะจ้องจับผิดคนรักคู่ครองนะบางคู่นะคะ นะก็ขุดคุยเรื่องเก่าๆขุดคุยเรื่องเดิมๆนะคะเจอหน้ากันก็มีโอกาสที่จะมีปากเสียงได้ด้วยนะคะ นะส่วนคนที่เป็นโสด บางคนนะคะยังคิดถึงคนรักเก่ายังคิดถึงอดีตนะคะ โชคลาภมีนะคะคนวันพฤหัส ให้ตามเลข ที่บ้านนะคะ รวมทั้งเลขบัตรประชาชนนะคะนะให้ตามให้ตามสองเลขนี้นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสอง หนึ่ง ศูนย์นะคะสองหนึ่งศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ สี่ถ้วย คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะบางคนนะคะมีบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับว่าจะไม่ได้ดั่งใจนะคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะคะ ระวังเกี่ยวกับ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับ ใครที่ มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะ กระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนอาจจะแวะเวียนกลับมานะคะนะอาจจะเกี่ยวกับกระดูกด้วยนะคะบางคนนะคะกระดูกนะคะช่องปากช่องฟันนะคะก็ต้องระวังนะบางคนอาจจะมีโอกาสเจ็บป่วยถึงกับต้องนอนพักสักวันสองวันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอก็ได้นะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ งานศพงานอวมงคลนะคะเจ็บป่วย หรือว่าไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้หรือบางคนอาจจะไปทำบุญลงศพนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะแต่อยากจะให้คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับคนเป็นคนตายเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพเกี่ยวกับมูลนิธิก็ได้นะคะนะสุขภาพตัวเองก็ต้องระวังนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้อง เอ่อเกี่ยวเรียกว่าสุขภาพมีปัญหานะคะอาจจะต้องนอนพักฟื้นก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะต้องต้องดูแลนะคะ นะส่วนทางด้านของการงานนะคะ นะคนที่ทำงานทางด้าน หมอดูนะคะ นะหมอดูหรือว่าแพทย์หมอพยาบาลนะคะ นะคนขายประกันนะคะการทุบการขุดการเจาะการก่อสร้างนะคะนะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลการพูดการติดต่อการเจรจาการสื่อสารยังส่งผลดีอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะการเงิน ก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะเงินเก่าหมดเงินใหม่ก็มานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่ก็มานะบางคนนะในช่วงนี้นะคะคิดอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะงานทางทางด้านโลกออนไลน์นะคะขอให้เน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะนะจะจะขายดิบขายดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์คำพูดนะคะความรักค่อนข้างจะเงียบๆเหงาๆนะคะนะไม่ค่อยจะคืบหน้านะคะต้องระวังอารมณ์คำพูดมีโอกาสที่จะมีปัญหามีปากเสียงได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะ นะก็ยังเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจใครนะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะเจอได้นะคะทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขจากคนตายนะคะจะให้โชคให้ลาภ รวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคให้ลาภแต่ต้องอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะมันอาจจะเฉียดได้นะคะเพราะว่าเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่ สาม หนึ่งนะคะสี่ สาม หนึ่งนะคะต่อไปนะคะคนวันศุกร์ก็ขอโทษค่ะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะเจ็ดถ้วย คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะความขวัญความหวังความจินตนาการโปรเจกต์นะคะไอเดีย นะคะมีเข้ามามากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะอยากจะขยับขยายงานอยากจะเพิ่มงานนะคะ งานทางด้านการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ ส่งผลดีนะคะในช่วงนี้นะคะ นะมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงานนะคะนะมีหนึ่งดาบนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะนะความประสบผลสำเร็จรออยู่นะคะขอใช้ความเพียรพยายามไปนะคะหนึ่งเหรียญนะคะเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันเสาร์จะประสบผลสำเร็จนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรกับใครจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะจะได้รับข่าวดีจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะนะใครที่เล่นหุ้นนะคะในช่วงนี้อาอาจจะได้รับเงินโบนัสจากหุ้นนะคะหุ้นจะขึ้นนะคะหรือบางคนอาจจะได้รับของขวัญของฝากบางสิ่งบางอย่าง จาก ใครก็ได้ด้วยนะคะนะเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะนะด้านโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะนะอยากจะกู้แบงก์กู้ธนาคารอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะแลกเปลี่ยนในในช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ น่าจะจะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วส่วนคนโสดนะคะยังช่างเลือกอยู่นะคะอยู่ใกล้ใครก็โอนเอ็นไปเรื่อยนะคะเรียกว่าไม่ยึดติดเยอะไม่ไม่มีตัวเลือกเข้ามาหลายคนก็เลือกไปเรื่อยนะคะ นะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดสามหนึ่งนะคะเจ็ดสามหนึ่งนะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ